ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกนะครับ ก็ ผมก็ลบข้อมูลไปบางส่วนนะครับ ท่านใดที่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทางไลน์ก็แท็กเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ก็มาวัดกันที่นิมิตเทวดานะครับท่านเห็นไหมครับ มีแค่นี้นะครับตัวเลขนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะซื้อตามนี้นะครับสำหรับหวยลาว ถ้าไม่ออกวันนี้นะครับ ให้ตามหวยรัฐบาลทันทีนะครับ เลขกลุ่มนี้ ไม่ออกลาววันนี้จะไปออกรัฐบาลนะครับ ท่านก็จำเอาไว้นะครับเนี่ยในกลุ่มนี้แหละจะไปออกเลขรัฐบาลนะครับ ชุดใดชุดหนึ่งนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาดูนะครับที่ผมจะซื้อวันนี้นะครับอ่ะ เนี่ย สั้นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เครื่องของข้อมูลมันเต็มนะครับ คืนนี้ก็จะไปร้องเพลงทำฝนแล้วก็ บอกรหัสเพิ่มเติมเพราะเมื่อคืนนี้เครื่องดับไปกระทันหันนะครับ นี่นะครับก็จะมีตามนี้นะครับเลขลาววันนี้นะครับ เลขลาวไม่กล้าทุ่มมากนะครับ ซื้อพอได้ฟังนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะนี่ แต่เน้นไปที่ สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวรองก็เจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดเจ็ดนะครับ ท่านใดจะซื้อตามผมก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ออกนะครับ ให้ไปตามรัฐบาลทันทีนะครับ กลุ่มที่มีเจ็ดเนี่ยนะครับไปเน้นรัฐบาลนะครับ กลุ่มที่มีหกกับ กลุ่มที่มีหกกับห้าเนี่ย ก็ไปเน้นล่างนะครับ นะถ้าออกรัฐถ้าออกลาววันนี้ก็ไปตามออกรัฐบาลได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ